ครับวันนี้จะพามาดู คนที่อยู่ต่างจังหวัดชาวไร่ชาวนานะครับ นี่หว่านข้าวนะครับ ถึงฤดูกาลหว่านข้าวก็ต้องหว่านนะครับ เนี่ยครับคือวิถีของคนบ้านนอกครับอยู่แบบบ้านๆ จะดูไปเรื่อยนะครับ หลังจากหว่านข้าว หลังจากปลูกข้าวโพดก่อนนะครับ หลังจากปลูกข้าวโพดแล้วหว่านข้าวนะครับ พื้นที่จะไม่ค่อยว่างนะครับ เพราะพื้นที่เรามีไม่เยอะนะครับ แต่แปลงด้านหน้านี่คือเป็นปลูกพลูไว้นะครับ แต่ตอนนี้ ยังขายไม่ได้นะครับ ตลาดค่อนข้างจะแย่หน่อยครับ เพราะว่าใบพลูเนี่ยครับ เป็นพื้นที่ที่เปิดใหม่ด้วยครับ เนี่ยครับพลูยังไม่ได้แต่งนะครับ ยังไม่ได้ตกแต่ง นะครับ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูทุเรียนนะครับ ที่ปลูกไว้ประมาณ6ต้นนะครับ ดูข้าว ไปก่อนนะครับ ข้าวเนี่ยเพิ่งหว่านได้ประมาณสัก10วันนะครับ คือหว่านแบบไม่ต้องแช่เมล็ดนะครับ หว่านตมนะครับ หว่าน แล้ว เอาน้ำเข้าไว้ประมาณ1คืนนะครับ เปิดน้ำออกนะ ข้าวเพิ่งขึ้นนะครับ ต้องใช้เวลานะครับ เดี๋ยวไปดูทุเรียนนะครับ ทุเรียนผมปลูกไว้ประมาณ10ต้นนะครับ แต่ที่โตน่าจะ ให้ผลผลิต ในภายในปีนี้นะครับ ถ้าดูแลรักษาและใส่ปุ๋ยอีกทีนะครับ ต้นโตเยอะแล้วครับ ประมาณอายุประมาณ6ปีแล้วครับ เนี่ยครับจะมีต้นเล็กบ้างนะครับ นี่คือต้นเล็กนะครับ เนี่ยต้นใหญ่บ้างนะครับ นี่ครับ มาตรวจดู นะครับ เนี่ยคือชีวิตของคน ที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับเขาจะอยู่อย่างนี้ครับ ใครมีงานก็ทำงาน หลายอย่างนะครับ ปีหนึ่งมีกิจกรรม เยอะนะครับ การทำงานนะครับ นี่ครับทุเรียนที่ปลูกไว้ประมาณ6ปี 6ปี ก็ถือว่าต้นใหญ่แล้วนะครับ ถ้า น่าจะให้ผลผลิตได้นะครับ ในภายในปีเนี่ยจะถึงเนี่ยครับ ต้นใหญ่ๆนะครับ ทุเรียน ด้านในนี้จะเป็นแปลงพลูนะครับ ใบพลูนะครับ แต่ตอนนี้กำลังตัดแต่ง ออกนะครับ รอตลาดนะครับ รอให้ตลาดมีราคานะครับ เราค่อยมาดูแลรักษาอีกทีนึงนะครับ ก็ปลูกไว้หลายๆอย่าง ปลูกไว้กินบ้าง เหลือก็ขายนะครับ ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ